สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสขู่สู่คนเด้อพบพ่อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศยามแรงๆอยู่ที่ข้างเฮือนสะพอนเนาะมื้อนี้ก็พ่อน้องพลอยใสเพิ่นกาหรือว่าพ่อน้องเพียวเพิ่นมาไว้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมานี่แหละปลูกผักปลูกหยัง หมองข้างเฮือนสะพอนหมองเฮ็ดกำแพงเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากำลังขุดคุมแล้วเรียบร้อยเนาะหมองพริกกับพริกขี้หนูประมาณเสียต้นนี่แหละปลูกพอได้เก็บกินเวลาเฮาพัดพัดกะเพราหรือพัดหยังเนาะพี่น้องเผื่อมันหมากหลายเนาะแล้วก็มะเขือแล้วก็ต้นหอมผักบุ้ง แล้วก็ผักชีเมื่อเช้าเนี่ยปลูกไปแล้วหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มี หลายๆอย่างหลายสิปลูกหลายๆอย่างแต่พื้นที่มันก็บ่ได้กว้างหรอกพี่น้อง ว่าเดียวเองเนาะในนี่ฮะระหว่างกันกันเปื้อนจะพ่นกันนี่ว่าเดียวเนาะก็สิ ปลูกมะหุงพร้อมเอาในมะหุงมาปลูกใช้พร้อมเนาะเพราะว่าให้มันทดแทนตัวที่เฮาบักออกไปเนาะหรือว่าตัดต้นมันออกไปเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็ลมหนาวถึงจะมีแดดก็ลมหนาวเนาะก่อนอื่นเราก็จะไปเอา ขี้ผุ่นหรือว่าขี้ไก่ก่อนมาพรวนดินก่อนเนาะพี่น้องก่อนสิลงเนาะ ก่อนไปก็ให้เบิ่งก่อนเนาะก็ประมาณนี้เลย เอาตะไคร่ขังไว้ชาวเรือไก่กินเบิด อันนั้นจะเป็นผักหอมป้อมนี่ก็สิเดี๋ยวสิเอาผักสะระแหน่ผักหยังมาปลูกใส่นานๆแถวนี้เลยแล้วก็สิมีต้นหุ่งไปพร้อมเนาะพี่น้องตัดภาพมาทางนี้เนาะว่าพื้นที่มันบ่ได้กว้าง แขนเดียวบ่แม่นว่าซ้ำแขนเดียว ไอ้ผักบุ้งที่เหลือก็จะเป็น ขุม พริกขี้หนูแล้วก็ เขือ ก็สิซื้อมักเล่นมาลงพร้อมเนาะหรือว่าก้นเอาต้นมันอยู่นามาลงอันต้นสองต้นเนี่ยพี่น้องประมาณนี้แหละนี่ อันนี้ เป็นผักเขาเนาะเดี๋ยวเราไปกวาดขี้ไก่มาพรวนดินก่อนแล้วหดน้ำจากลงเนาะพี่น้องบอลาผักกระอุ้มน้องพลอยใช้มา
สบายดีพี่น้อง
อาจจะเอ แห่นด้วยลูก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอืม
แห่นเพิ่นมักแห่นเฮ็ดในเฮ็ดบิวกี้ เฮ็ดบิวกี้ไปไปเอาขี้ฝุ่นก่อนวะนี่ ให้ว่าเราอุ้มน้องพลอยใช้ถ่าเนาะ ถ่านอนบัดเดียวมื้อนี้บ่ค่อยนอนกลางเว้นพี่น้องเอ้ย มันจักนอนปานใดเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เอาขี้ฝุ่นขี้ไก่มาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เอาขี้ฝุ่นขี้ไก่มาแล้วเนาะเขาจะใส่ไปแต่ละคุมเนี่ย ใส่แล้วก็ก่อนไปอุ้มน้องผู้ชายก็ต้องไปหา อาบน้ำก่อนได้นี่เนาะอย่ามันมีไห ส่วนทั้งขนานผักเขาจะใส่เป็นนั่น ฝุ่นขี้งัว คุมลายคุมหน่อย คุมลายเค็มตัวนี้ ใส่ไปในระดับหนึ่งก่อน อาจจะใส่โต๊ะที่มันเป็นคุมมะพริกเนาะ คุมพริกคุมเขือ ส่วนอันนี้เป็นในผัก ผักบุ้งเขาก็จะมาหว่านก่อนหว่านได้จากสีฮดเนาะพี่น้อง ที่หว่านไปใช่เลยได้ บริเห็ดเป็นแถวให้มันงาม มันมันเกิดมาจังสีเอ้า มายังครับ มามายัง เกิดมาจังสีเอาอันขี้ฝุ่นมาทั่ว ยิงว่ามาปกอันนี้นะ ออกไหม นั่นนั่นนั่นออกมาทางใด มาทางใด มาทางใด บ่ จะมาทางใด เอาไปให้เด็กโอ้ อ๋อนี่ น้ำพอแล้วบ่น้ำเพิ่น ปิดเถิดเสียมาพดนี่แหละ
เฮ็ดยังบ่ทิมอยู่เฮ็ดยังบ่ทิมอยู่
ยังมาเทียบอยู่บ่เฮ็ดหัน ยังถือ ยังถือยังไม่ได้ก็ถือเฮ็ดอยู่
กระท้อกระท้อกระท้อหนึ่ง ของแท้ใช่ เอาไว้เห็นจ้ะ
อืม มือใหม่เนี่ยจะเอาขี้ไก่มาใส่อีกส่วนผักบัวอยู่ปลูกทางนั้นผักบัว ตอนนี้เขาก็มาปลูกต้นหอมก่อนเนาะพี่น้อง ปลูกต้นหอมก่อน อันนี้เป็นผุ่นขี้งัวบ่แล้วเขาปลูกแล้วเขาจังสีพดมัน ปลูกแห้งๆเนี่ย อันนี้ เขาเอิ้นผักหอมอย่างนะ บ้านเขาเอิ้น ผักหอมเลยเนาะ มันบ่ได้มีหัวผักหอมนี่ค่ะ ปลูกบ่หลายดอกปลูกพอได้ เก็บใบมันใส่ ใส่หั่นใส่นี่คันเวลาเราไปซื้อเขามาค่ะ ซื้อมาใส่ดอกเธอเดียวแล้วก็ เน่าทิ่ม เสียดาย ส่วนด้านนี้ที่ปลูกอีกพักอย่างหนึ่ง อยู่หน้าค่ะมีลายอยู่เนาะผัก แต่บางเถื่อบ่ได้ออกเราก็บ่ได้เก็บเข้ามาเด้ มีแต่ถ้าพ่อหรือว่าแม่เราเข้ามาเราเก็บมาให้ ได้สักนี่อัน ได้บ่หลายต้น ที่เหลือก็ สิปลูกเป็นนั่น ได้บ่หลายต้นนะพี่น้องที่เหลือเฮาสิปลูกเป็นชะละเน่เนาะอันนี้ แล้วก็หลายๆอย่างมาแหละ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำมาโฮดคุมเฮาสิปลูกพริกก่อนเนาะ น้ำก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง รดจนมันเปียก จังพริกจากต้น โอ้มาพริกขี้หนูคันแม่นมันเป็นนี่ปลูกสี่ห้าต้นกับเลือกกินแล้ว หนาวได้มันนี่ค่ะหนาว สองมือหนาวสองมือร้อนอยู่ เขาปลูกให้มันติดจนได้จนหนึ่งเขาจะเอาขี้ฝุ่นมาใส่เนาะ ใส่ลายตอนนี้ลดบ่ได้พี่น้อง มันเกิดมา ขับพักมาใครแน่ค่ะพวกนี้มันขี้เข้มโพด ขึ้นมาเจียวมืออื่นมือฮื้ออย่างเจียวน้ำหุงมาว่าน ไปใช้เอ้ย งอกงอกแงกแงกเดี๋ยว ตอนนี้ก็ได้เวลาปลูกพริกขี้หนูช่องชมกกของแม่พ่นมาให้ มาปลูกพอได้กิน เนี่ยมันตายใส่คุมไว้สามต้น มิวกี้ มิวกี้เอ๋ยจะเอาน้ำคุมมาฝึกจะน้ำคุมมาพริก
ตาตา
สามต้นรถยามันตาย
ต้นเครือ
ตรงนี้
เครือใหญ่บ่
เออเคยไง ตรงนี้ต้นหนึ่งยังต้นหนึ่ง ตายนะ มากเบิดหนึ่งกับพระโช มันได้น้องมุกี้พอที่ใส่
เก็บกินอยู่เฮือนเนาะ
พอที่ใส่จน ใส่นะนะ
มักพริกขี้หนูนะนี่เออ
ผัดกะเพรา
เป็นกระเพาะกะเพราต้มยำเว้ย
มะเขือนี่ก็ได้
มันยังกินผมนั่ง เป็นตา
เป็นมะเขือ
อืมผม มึงคอยใส่
เบิ่งคักแท้เนาะ
อมมาถึงปากนะฮะ
ต้นมะเขือพี่น้อง
อ่ะอาจุก อาเขาดอกเห็ด
ปลูกมา
คันแขวลูกบ่หึ
คือเขินๆว่าจะหยุด
เชิญเลยนะนี่
เอาเอาตะปูต่ำลงดีวะ แต่กะหานะมาถ่วง
คัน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 
พิง ถ่วง
โอ้
ใส่มัน
หมากเบิดนี่ก็บ่ได้กินบ่
โอ้ยเก็บกินจะใส่ยังก็มาเก็บเอา
แม่ใส่ยังก็มาเก็บเอา พอแล้วมันนี่เหลือแต่แถวน่ะถ้าเอามาเล่นมาปลูก หรือเอาอย่างอื่นมาปลูกเบิดเลย เบิดเบี้ยแล้ว
ถ้ามักเล่นหน่วยเขาซื้อในตลาดค่ะเนาะ ปลูกแล้วก็
ผักบ้งอันนี้ก็ได้
ตำค่ะตรงนี้
ไว้จะตำมะหุง
มันมาใส่กำค่ะ
เบิ่งทางนี่
นี่พี่
ทางนี้อุ้มลูกผูกเต้า
เอาอย่างพี่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮิว โอ้ยนั่นมีปิดอยู่หัน
ค่ะ
มีปิดอยู่หัน
กระติดประเทศตัวนี้เอาโอ้ยกว่าปลูกไปทั้งได้กว่าตัวนี้
คุณนายมิวกี้ สองสามต้นเนาะ
เออเห็ดตัวนี้กว่ากันเอ๊ะกูจะทอดอันนั้นต้นนั้นครัว
พอได้เก็บกินในชื่อมาโหลด
น้ำใกล้สิเบิดเลยนะ
นั่นวะ
ยังเขาก็ปิดขึ้นเทิงบักลายนี่
เออ พดตัวนี้ก่อนจ้ะ พดตัวผักบัวก่อน ผักบัวก่อนเดี๋ยวจะเอาผักสะระแหน่มาใส่ได้เนี่ย มิวกี้มิวกี้
ปลูกผัก
มิว มิวกี้เอ้ย เออหัวใจ
กล้วยก็จะได้ตื่น
ยังมีแต่เด็กตึงเลยกล้วยก็ได้ ทางนั้นพักนี่เป็นผุ่นขี้งัวเพื่อนมักพริกเอาขี้ไก่ใส่ มันจะงาม
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งได้นะคือมันกว้างมันกว้างได้แคบๆเนาะนี่ปลูกกี่ปลูกกี่ต้นเต็ม
แคบแคบ อืม หอม
อืม ไปปลูกผักกิน ไม่อยากไปด้วยจ้ะ
จังไง อยากไปกล้าในมักหุ่ง
เออ เออเดี๋ยวจะแนวผงมาหวานแนวผงมีลายอยู่แล้วเนาะ
เห็ดไปคุม ไร เห็ดไปคุมจักล็อกจักล็อกจักล็อก
ไปโลดมิวกี้เอ้ย
เผื่อพักห่วงก่อน
ขยับไปโลด คงหุ่นไง
เอาเขาก็กล คำว่ามันอันนะเขากลแล้วเขาปลูกไหมให้ได้กินตลอดเนาะ
อืม อืม
เพราะว่านี่มันก็ อืม พุดลงไป
กาโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะว่าซีมือคอยปลูกของเพชรมาคือมันสิดกสำใดผู้เละถ้ามันงามๆเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้เขากำลังลงมือมือแรกเนาะพี่น้องพอกำลังเฮ็ดกำแพงแล้วแล้วก็อ้อมหัวแล้วเนาะพอถ้าเขาบ่อ้อม ไก่มันก็หมักมาซับกินเนาะบอกเคยปลูกกระทังลายลบแล้วก็บ่บ่รอดนะพี่น้องส่วนใหญ่หมักไก่หมักกินเนาะอันนี้ก็สิมีพริกขี้หนูมะเขือเปราะ แล้วก็ ผักบ้งต้นหอม สาระแหน่ผักซี แล้วก็สิหามักเล่นมาปลูกพร้อมหรือว่า ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเลยเนาะเพราะว่าของใส่ที่ในเฮือนเขามันต้อง กินง่ายๆนะพี่น้องเวลาเราอยากเห็ดหยังก็มันเด็ดกินเนาะถ้าเขาซื้อมาปุ๊บนี่ใส่ตู้ไว้เขาเห็ดกินเทีเดียวใส่ตู้ไว้มันสิเน่าถิ่มแบบเสียดายนะปลูกกินเองวันนี้สบายเนาะก็อยากปลูกตลอดนะมันบ่มีพื้นที่อย่างเป็ดไก่มันหลายปลูกอ่ะเขาบ่มีหัวบ่มีคังมันก็แบบ บ่เรือพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาเนาะที่แน่ก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาพี่น้องเบิ่งตาเขาก็จักเป็นอย่างเจ็บเจ็บมันเป็นตุ่มข้างในนะเจ็บแดง ก้มแห้งเจ็บเนาะเอาแหละเพราะว่าลายยายห่างไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีบ๊ายบายเด้อบัดจิฟูทุกคน